สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมพีมเซฟ Colorfull Garage นะครับ วันนี้พามาช้อปปิ้งอะไรที่ INDY SHOP นะครับ
กำลังเล่นเลยนะ
ก็ INDY SHOP อยู่โชคชัยสี่ โชคชัยสี่ ซอยเก้าสิบสองนะครับ
เรา
part เยอะมากที่นี่
บอกว่าเป็นรถได้รับความนิยมมาวัยรุ่นบางคน
ของ Honda เขาบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทั่วโลก
Honda ล้วนนะครับ
เราลองดูสิ
มีทุกรุ่น
เราลองเอา
ตัวนอก Type R
เอาไปเทียบกับ เอ พี อาร์ ลองเทียบกับอาร์ติสก็ได้
อ่า
อาร์ติสมันไม่มี
นี่ก็ fd2
เครื่องฝาดงฝาแดง
เครื่อง K โรงงานนะครับ
ฝาแดงฝาดำ
มีทั้งหัวทั้งท้ายนะครับคันนี้ มีครบ
มีหมด ตัวนี้นี่
ก็วันนี้เราก็มาช้อปปิ้ง
นี่เลย
part ซี อาร์ แซด นะครับ
นี่คือนี่ดิหลังครับ
ตอนนี้รถทำสีอยู่ที่อู่แล้ว แต่
มีโบเก้นี่มีอะไรบ้างครับพี่
พี่เพียวอยากได้ part เพิ่มนะครับ ก็เลย
มีบุเก้นในรถซี
มาดูที่
อาร์ แซด เหรอ
ซี อาร์ แซด ใช่ซี
INDY Shop นะครับ
อาร์แซด อ่ะ
เกตฟัด
เครื่องก็มีครบที่นี่
พาร์ท พรมพื้นกระจกมองข้างแบบทำหมดทำทุกชิ้นครับ
fd เยอะมาก
แบบแต่ ซี อาร์ แซด
โห
ล้อนี้
ข้างบนมีอีกเยอะ
ลืมเลย
รถบางคันเราซื้อแบบใส่ราคาเรารถประมูลไงเราซื้อแพงหน่อยแต่เรา เลือกรถที่เป็นแต่งเยอะๆอะไรเงี้ย เราเลือกรถได้แบบดีเราเลือกรถที่แบบแต่งดีกว่าครับรถตอนนี้ตอนนี้จบไม่แพงคันละสองล้านเยนครับที่ญี่ปุ่น
อือหือ
จบไม่ค่อยแพงเมื่อก่อนคันละสามแสนเยนเอง
อืม
สองล้านเยนนี่เบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงินไทยนี่หกแสนหกแสนกว่าบาทแล้วพี่
หกแสนหกหกเจ็ดแสนเพราะมันต้องมีแวตมีอะไรครับญี่ปุ่นอะเวลาประมูล
สามประตูนะพี่โอ้โห
ช่วงนี้ราคาแม่งแรงจัด
เดือด
เดือดจัด
โอ้โหเยอะจริงที่นี่
อ่าเนี่ยพวกนี้ราคาใกล้กัน fd2 ราคาใกล้กันหมดเลย
อืม
พวกนี้คือราคาถ้าเป็น Honda นะอย่างอื่นผม
โอ้โหของเล่นเยอะจัด
ไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าดูให้ได้อะไรเงี้ย เนี่ยพวกภายในตุ๊กแกก็พอมีอยู่ครับสามประตูสี่ประตู
เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเนี่ย
มันมืดเลยนะ
ปกติเจอแต่ที่สนามแข่งก็คิดว่าเขาพี่เขา
เนี่ยทำเครื่อง
ทำเครื่อง ที่แท้ทำแต่รถตัวเอง ทำรถแข่งของตัวเอง อาชีพหลักคือนี่เลย ขายอะไร
นี่ก็ตุ๊กแก
Honda ล้วน
ฝั่งนู้นก็มีอีก
เยอะมาก
เดินชมเล่นๆเลยครับ
โอ้ไฟสามดอ สภาพอย่างนี้ หาที่ไหนไม่ได้
แกมันดำหมด
ไฟมุมสามดอนี่เดี๋ยวนี้ไม่เคยเจอนะสภาพสวยๆอย่างเงี้ย
นี่มันมี คือเราตั้งมาเป็นเซตเป็นเซตเลย
ส่วนใหญ่ก็
ครบครับเบาะหน้าแผงประตูหมดเลย
เหลืองร้าว ดูแผงประตูครบหมด
แบ็คไลท์ก็แขวนแขวนเป็นคู่อยู่นะแบ็คไลท์เนี่ยภายในมีกี่คู่ก็นับไปแบ็คไลท์มีกี่ชุดเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้ก็แบ็คไลท์งั้นเลยนะ
สามดอทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกนี้พี่
สามดอล้วนครับอันนี้แบ็คไลท์สามดอล้วนเลยมีหมดนะครับเบาะ เอส อาร์ สาม เบาะเลคโล เอสอาร์
อืม
หก อะไร อาร์เอส
เยอะจริง
ทีอี เอส ที เอส อาร์ เจ็ด อะไรเงี้ย ของผมมันบางทีมันไม่ค่อยได้โพสเพราะว่าเราเราผมซื้อรถเยอะผมซื้อรถเยอะ
อิฐม่วงอิฐดำโอ้โหตุ๊กแกนี่
ตู้ปีนึง ประมาณห้าตู้หกตู้อะไรเงี้ย
หนึ่งสอง
ปี
สาม
มันมา
สี่
ส่วนใหญ่คือให้
ห้า
หายาก
หกชุดอยู่ที่นี่ครับ ใครหาอยู่รีบเลย
ใช่
INDY SHOP
ที่แบบ
รออยู่
คนซื้อหรืออะไรเงี้ย
เมื่อกี้พี่ตาบอกหาไม่ยาก ถ้ามีตังค์
โทรถ้าผมไม่รับผมโทรกลับ
โอ้ครบจริง ค้ำเคิมมีหมด
ถ้าไม่ไม่อยากเสียค่าโทรหรือไม่อยากโทรคุณทิ้งเบอร์ไว้เลยจะคุยกันเถอะบางคนแบบ
เยอะมากนะครับ INDY SHOP ซึ่งเคยมาครั้งแรกนะครับที่นี่อะไรสามดอเยอะจริง
อะไร เดียว
ที่ว่าหายากหายากที่นี่น่าจะมีเกือบหมดนะครับ ตุ๊กแกที่ว่าหายากอ่ะ อยู่ที่นี่หกชุดอ่ะ ตอนเนี้ยสาย Honda นี่ต้องตาอินดี้เลย นี่นี่ไม่ไม่ไม่อาร์เอส
ซื้อที่แค่สี่หมื่นห้าหมื่นแปดหมื่นแสนกว่า
ไม่ ดี ซี ทู อี เค กรอบไทอาร์
ก็เหมือนพระเครื่อง
อะไรมีหมดเครื่องเสียง
หาชม วันหนึ่งถ้ามันของคนอื่นแล้วอยากจะไปขายบางทีก็บางทีเรา
เดิมติดรถ
เราก็มีตู้แอร์ถังน้ำมันมีหมดแล้วครับ
ท่อ J องเจ เอส
คือใครมีปัญหา
header จากนอก
ใครมีปัญหาอะไรก็คือมีหมด
เนี่ยตุ๊กแกมันซุกไปอยู่นี่แล้ว มี ไอ้เฮดเดอร์เฮดเดอร์ดูเนี่ย
แล้ว อันนี้คือหรือว่า
ตอนนี้ตอนนี้รับ service ทั่วไปรับครับแต่ว่าเมื่อก่อนผมเคย restore รถแล้วเมื่อประมาณห้าปีก่อน
อ่าครับพี่
แต่ตอนนี้ผมทำไม่ไหวเพราะว่าบุคลากรผมไม่พอ
อ๋ออ่าฮะ
แต่เดี๋ยวถ้าผมถ้าผมได้ที่ใหม่อะไรเงี้ยผมก็จะจะจะอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเน้น อ่า
เนี่ยพวกท่อ header เนี่ยท่อโช้คก็พอมี รถ
ขึ้นหมดขึ้นหมด
รถเก้าสิบขึ้นแรง
ใช่
รถอย่างอื่นก็ขึ้นนะผมว่ารถบ้านเราแบบบางทีก็เล่นเก็บรถแล้วแบบเป็นสมบัติอีกชิ้นแล้วเดี๋ยวมันมูลค่ามันเพิ่มครับทุกวันนี้
ครับ
บางคนยอมซื้อรถเสียดอกใช่ป่ะ
อ่า
แต่ว่ามูลค่ามันขึ้น สามสองสามสี่ดูดิดูดิ
อ่าโอ้ยขึ้น
ดูราคาดิ
<laughs> ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ มี eg หก แท้อยู่คันนึงนะครับ เต็มลำนะครับคันนี้ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ INDY SHOP นะครับวันนี้ของเยอะมาก ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ยอด sub ไม่ขึ้นเลยนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันไปติดตามหน่อยนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ